พอเรานวดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจึงคว่ำมือเขา แล้วก็บีบ อันนี้ยกก้นหลังแอนแขนตึงดิ่งลง แต่อันนี้จะกลายเป็นว่าบีบเข้าหากัน บีบเข้าหากันอย่างนี้ ไม่ยกไม่เยอะเลยนะไม่ต้องบีบอย่างนี้นะ บีบไปเลยดิ่งดิ่งเข้าไปข้างใน บีบมาเรื่อย มาถึงตรงนี้ พอบีบขึ้นบีบลงมาถึงตรงนี้หงายแขนนวดตรงนี้ลงมา นี่คือเส้นหนึ่ง นะพอเส้นสองปุ๊บวางนิ้ว45องศา นิ้ว45องศาคืออย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้นะ อย่างนี้45องศาซ้อนนิ้วเวลาซ้อนนิ้วสิ่งหนึ่งคือนิ้วล่างกดแต่นิ้วนี้แค่ประคอง เวลาจับเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่วางอย่างนี้ถ้าอย่างนี้น้ำหนักจะลงตรงนี้หมด เนี่ย นี่นะนิ้ว45องศาอันนี้จะให้วางนิ้วเดียวให้ดูจะได้รู้ว่าเวลาขึ้นมาแล้วเส้นมันอยู่ตรงไหนอันนี้คือเส้นสอง พอขึ้นมาบนปุ๊บเห็นไหม เห็นความต่างไหมว่าทำไมเส้นมันเป็นอย่างนี้เห็นความต่างไหม ต่างยังไง
ลงมาจากเส้นกึ่งกลาง
ไม่ใช่อันนี้เส้นสอง
ให้
เส้นสองถ้าเธอมาแนวเนี้ย มันจะไม่ใช่เส้นแล้วข้างบนแต่เส้นสองอันนี้คือ มันต่างกันตรงไหน ตอนนี้ตรงนี้เนื้อมันเหลือแค่นี้ถูกไหม
ใช่
แต่พอเราโยกขึ้นมาปุ๊บเนื้อมันจะเหลือเยอะกว่าข้างล่างถูกไหม
ใช่
ถูกป่ะเนื้อตรงนี้เหลือเยอะกว่าข้างล่างเพราะคือแขนมันใหญ่ไง
ใช่มันจะ
มันจะต้องเฉียงต้องเบี่ยงอะมันไม่ใช่ตรงแด้วอย่างนี้ นะ อันนี้คือเส้นสองแขนล่าง เราใช้นิ้ว45องศา พอแขนบนปุ๊บเราจะวางนิ้วขนานใต้ลูกหนูอย่างนี้เราเรียกว่าลูกหนู จะวางใต้ลูกหนูแล้วไม่ซ้อนนิ้วเราจะเป็นการวางนิ้วอย่างนี้ละ ชนกันอย่างนี้ อันนี้แรงดันจากส้นเท้าอันนี้ก็แรงดันจากส้นเท้าเพียงแต่ว่า เวลากด จะเป็นอย่างนี้45องศากับขนานต่างกันแค่นี้นะ ข้างบนกับข้างล่างอ่ะ45องศาคืออันนี้อันนี้คือขนานใต้ลูกหนู
4 องศา
เสร็จอันนี้เส้นสองแขนในเรียบร้อยมาเส้นหนึ่งแขนนอก เวลาแขนนอกปุ๊บเราต้องวางแขนเข้าในทรงนี้ แล้วเราออกมานั่งตรงนี้ แขนนอกนะ เนี่ยเหมือนกันเลยสองนิ้วแล้วก็อยู่กลางแขน กดยกก้นหลังแอนแขนตึง เนี่ยเห็นไหมมันมาตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นร่องเลยเนี่ยมันจะเป็นร่องเลยถ้าเธอวางอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างนี้ตรงนี้จะโดนกล้ามเนื้อแล้ว ตรงนี้ถึงจะเป็นเส้น เนี่ยมันจะเป็นร่องเลยแล้วถ้าเธอนวดเส้นนี้ได้แม่นจริงๆคนที่เป็น tennis elbow tennis elbow ก็คืออาการที่ว่าเวลาเธอ บิดผ้าก็เจ็บตรงนี้ บางคนตักน้ำล้างหน้าก็เจ็บตรงนี้อันนี้คือเรียก tennis elbow เรากดมาถึงตรงนี้เขาจะรู้สึกดีมาก อันนี้ยกก้นหลังแอนแขนตึงแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ นิ้ว45องศาจะเห็นไหมรอยบุ๋มของศอกอยู่ตรงนี้ เห็นรอยบุ๋มของศอกไหมมาดูซิ นั่งนั้นจะเห็นไหมรอยบุ๋มของศอก ต้องให้เรียก เดินสักนิดหนึ่งไหม
เห็นค่ะ
เนี่ยรอยเพราะนั้นเส้นจะอยู่ตรงนี้เลย เส้นนี้กับเส้นนี้จะอยู่ใกล้กันเห็นไหมนี่คือเส้นหนึ่งแขนในนี่คือเส้นหนึ่งแขนนอก มันจะอยู่ใกล้กันนะ เราจะนวดขึ้นมาอันนี้จะเป็นแรงดันจากส้นเท้ามาถึงตรงนี้และนวดลง พอมาถึงตรงนี้เราจะยกก้น แรงดันดิ่ง เพราะนั้นในเส้นหนึ่งจะมีท่านวดสองอย่าง ไม่นิ้วก็เป็นการทิ้งน้ำหนัก